อาจจะต้องเอาเงิน 15,000 ล้านที่เป็นเงินภาษีของเรามาอุดหนุน ที่โถเอ้ยสุดท้ายก็เอาเงินพวกเราไปอุดปากนายทุน พวกมันได้แต่ผลประโยชน์ส่วนประชาชนได้แค่ผลพลอยได้ นายทุนได้เนื้อชิ้นดีส่วนประชาชนได้แค่เศษเหนือข้างเคียง ไอ้ทุเรศ ถ้าจะลดค่าไฟ มึงไปแก้สัญญาที่ไม่เป็นธรรมโน่น มึงไปแก้สัญญาที่ให้นายทุนเป็นเสือนอนกินเอาค่าไฟไปฟรีๆแล้วมารีดไถประชาชนทั่วประเทศโน่น ไม่ใช่ควักกระเป๋าขวาของประชาชนแล้วเอามาจ่ายให้นายทุนพอประชาชนไม่ยอมให้ควักเงินภาษีมึงก็ปล่อยให้นายทุนรีดไถประชาชนไม่ว่ายากดีมีจนก็ต้องจ่ายให้กับมัน
พร้อมสู้พร้อมชนกับต้นต่อปัญหา พรรค ก้าวไกล ตั้งใจสร้างการเมืองที่ดีกว่า สร้างโอกาสสวัสดิการทั่วหน้าเศรษฐกิจกลับมาสร้างอนาคต
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ ส่งเสียงดังๆกันแบบนี้ อีกเวทีหนึ่งเขาน้อยใจแย่เลย นี่แหละครับ มีอีกจากเวทีหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาแอบส่งไลน์มาบอกว่า เดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจตรงนั้นเดี๋ยวจะแวบมาเวทีนี้เหมือนกัน ก็ส่งสัญญาณถึงประชาชนนะครับที่นั่งเหงาๆนะครับถ้าอยากฟังปราศัยมันๆอยากฟังความในใจ ของผู้สมัครและที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวจะเจอกับเลขาธิการพรรคของพวกเราชัยธวัฒน์ตุลาธน และก็หัวหน้าพรรคของพวกเรานะฮะพิธาลิ้มเจริญรัตน์ วันนี้ หลายคนบอกวิโรจน์มาปราศัยหน่อย ผมกลับบอกว่าวันนี้ ทำไมฮะ อ๋อ เสียงดังเกินไปอะฮะ อ๋อ ผมอยากจะบอกว่าดูซิอยู่ดีขึ้นมาจับนี่นะฮะ แม่ผมก็เกือบจะสอกกลับแล้วครับ แน่ถ้าเกิดไม่เห็นใส่เสื้อสีส้มนะฮะ แน่นะฮะ คราวนี้ ผมก็บอกว่าหลายคนบอกวิโรจน์มาปราศัยหน่อยผมบอกว่าวันนี้ เรามาพูดคุยกันแบบสบายสบายอีกมุมหนึ่งดีกว่า ผมว่าหลายท่านอยากจะรู้เรื่องราวทางการเมืองหลังจากเลือกตั้ง ว่าสภาพทางการเมืองตอนนี้มันเป็นยังไง แต่เดิม เราจะรู้จักว่าฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน แต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ ไม่มีอีกแล้ว ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายเผด็จการ ผมก็งงกันอยู่ช่วงหนึ่ง ไปไปมามาตอนนี้ก้าวไกล กับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ของพวกเราก็รวมกันทำงาน แต่เป็นกลุ่มการเมืองที่มองไปที่อนาคต ที่ต้องการความเป็นธรรมในระบบเศรษฐกิจต้องการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำต้องการพรรคการเมืองที่มองประชาชนเป็นเจ้าของพรรคการเมืองสสของพรรคจะทำอะไรสักทีมันต้องเงี่ยหูฟังหัวใจของประชาชน กับพรรคการเมืองอีกกลุ่มหนึ่ง ที่แต่เดิม เขาเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยแต่ตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ศิลปิน ได้ เสียงมันไม่ถึงอาจารย์
โอเคนะครับ น่าจะได้ยินชัดเจนนะครับ คราวนี้ฮะพรรคการเมืองฝ่ายนั้น ก็กลายเป็นว่ามองการเลือกตั้งเป็นแค่พิธี แล้วยังฮะ มองว่าสัญญาใดๆที่ให้ไว้กับประชาชน ก็เป็นเพียงการรณรงค์หรือเทคนิคในการหาเสียงเท่านั้น และเดี๋ยววันที่ 11 12 ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าประชาชนทั้งประเทศทั้งที่แกลงและเขาชะเมาได้เห็นคำแถลงการ ของนายกรัฐมนตรี เราจะตั้งคำถามว่า ทำไมความทะเยอทะยานและความกล้าหาญที่จะรับปากประชาชนวันนี้ทำไมตกต่ำเหลือเพียงแค่ความขี้ขลาดหวาดกลัว นี่คือสิ่งที่ผมว่าเรากำลังจะสู้กันนับจากนี้ การเลือกตั้งที่แกลงและเขาชะเมาแต่เดิมผมเคยคิดว่าเป็นการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่นี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อเส้นขีดแบบใหม่มันเกิดขึ้นระหว่างการเมืองที่ สู้เพื่อนายทุน มองการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรม มองประชาชนเป็นเพียงแค่เครื่องมือกากบาทและมองว่าพรรคการเมืองเป็นเจ้าของประชาชน กับการเมืองแบบใหม่ที่พรรคการเมืองพยายามขุดเอาหัวใจของประชาชนมาผลิตเป็นนโยบายพร้อมสู้กับความเหลื่อมล้ำต้องการให้สังคมนี้มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันและเชื่อว่าประชาชนต่างหากที่เป็นเจ้าของพรรคการเมืองที่ต้องเดินหน้าไปด้วยกันมันสู้ระหว่างสองค่ายนี้ เชื่อไหมครับว่าสมรภูมิที่แกลงและเขาชะเมาถูกเปลี่ยนทันที มีพรรคการเมืองอยู่แค่ 2-3 พรรคแต่2พรรคหลักๆก็แล้วกันในการชิงชัยครั้งนี้ เบอร์อื่นเราไม่พูดเบอร์อื่นเราไม่พูดเราพูดของเบอร์เราคือเบอร์หนึ่งโยนะครับพงศกรสอนเพชรนรินทร์ปรบมือให้เบอร์หนึ่งหน่อย ของเรานี่สู้กันแบบพรรคเดียวจริงๆสู้กันแบบพรรคเดียวจริงๆพร้อมกับประชาชนที่เป็นเจ้าของพรรคที่พร้อมเดินคู่ไปกับเรา กับอีกฝากฝ่ายหนึ่ง ผมว่าชาวแกลงชาวเขาชะเมารู้ดี แม้ว่าเขาจะสวมเสื้ออะไรแต่เบื้องหลังนี่ลุมกันตีก้าวไกล มีผู้สมัครจากหลายฝักหลายฝ่าย มาผสมพันธุ์กัน ถูกไม่ถูก ตอนนี้ในสภาไม่ใช่สิ บ้านเมืองนี้ดีกว่าเหลือเพียงก้าวไกลกับฝ่ายค้านที่เป็นพรรคยุคใหม่และประชาชน อยู่อีกกลุ่มหนึ่งสู้กับไอ้กลุ่มคนที่มองว่าประชาชนเป็นแค่เครื่องมือในการกากบาทแล้วให้พวกมันไปสวาปามงบประมาณวันนี้สมรภูมิแกลงและเขาชะเมาได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าก้าวไกลชนะ มันคือชัยชนะของประชาชนทั้งประเทศ แต่ถ้าพวกมันชนะ จะเป็นชัยชนะของไอ้พวกไดโนเสาร์ที่อยากจะฉุดรั้งถ่วงความเจริญของประเทศนี้เอาไว้ ถึงขั้นสมคบคิดรวมตัวกันลืมกำพืชตัวเองเพื่อสู้กับก้าวไกลพรรคเดียว ดูความตกต่ำของฝ่ายศักดินานี่ครับว่าวันนี้มันตกต่ำถึงขนาดไหนแล้ว ดังนั้น ช่วยเป็นแรงใจแรงกายของประชาชนทั้งประเทศทีครับชาวแกลงชาวเขาชะเมา กากบาทคราวนี้ไม่ใช่กาเพื่อตัวเองไม่ใช่กาเพื่อชาวแกลงไม่ใช่กาเพื่อชาวเขาชะเมาแต่ชาวแกลงชาวเขาชะเมากำลังกาให้กับประชาชนทั่วประเทศ มันเป็นศึกสำคัญมันเป็นศึกสำคัญ ระหว่างฝ่ายประชาชนกับไอ้พวกศักดินาอนุรักษ์นิยม ผมตั้งคำถามสุดท้าย การลงพื้นที่หาเสียงของผม มีเรื่องที่น่าเศร้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง ผมเจอบ้านคุณยายกับคุณตาพร้อมหลานๆอยู่บ้านหนึ่ง คุณตาติดเตียง ผมถามว่า บ้าน ค่าไฟ เท่าไหร่ เขาบอกว่าคุณยายตอบผมว่า800พ่อหนุ่ม เงิน800ทุกคนไม่เท่ากันนะครับ ถูกไหม800ของคุณตาคุณยายที่คุณตาติดเตียง มีหลานอีก2คน กำลังอยู่ในวัยเรียน วันนี้ คนหัวงอก ไม่ใช่แค่เลี้ยงตัวเอง มีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหลายคน ต้องทำงาน เลี้ยง หลาน ผมถามถึงลูกครับ ผมไม่ได้คำตอบ และผมก็ไม่คิดที่จะถามต่อ เพราะเมื่อผมถามถึงลูก คำตอบที่คุณยายให้ผมคือการปาดคาบน้ำตา ผมก็ตอบว่าไม่ต้องเล่าแล้วครับ คุณยายก็อยู่กับหลาน2คนเนาะ คำตอบต่อ ผมได้ยินผมเอาเรื่องนี้ไปเล่า ให้กับบางคนในสภา เขาบอกว่าบ้านจน ทำไมจ่ายค่าไฟ800ถ้าบ้านจนจริง ใช้ไฟไม่ถึง300หน่วย มันก็ต้องใช้ไฟฟรี ผมตอบกลับทันที คุณไม่เคย รู้จักความจน คุณไม่รู้จักคนที่เขาไม่มีทะเบียนบ้าน แล้วเขาต้องใช้หม้อแปลงไฟร่วมกัน บ้านจนๆที่มาใช้หม้อแปลงไฟร่วมกันไอการไฟฟ้าก็มองว่าหม้อแปลงไฟนี้เป็นบ้านของคนรวย แล้วก็คิดค่าไฟในอัตราก้าวหน้าแล้วชาวบ้านเขาก็มาหารกันจ่ายก็เลยเป็นที่มาที่ยายต้องจ่ายเดือนละ800ไงไอ้บ้า คุณไม่เข้าใจความยากจน ผมถามเขาต่อ มันไม่ตอบ มันถามผมกลับว่า ทำไมค่าไฟถึงแพงจัง ผมบอกว่าคุณตาติดเตียง แค่พัดลมตัวเดียวต้องเปิด 24 ชั่วโมง ค่าไฟก็ปาไป 120 ถึง 150 แล้ว ขึ้นอยู่ว่าพัดลมตัวเล็กหรือตัวใหญ่ มันถามผมกลับมาว่าอะไร แล้วทำไมไม่ปิดพัดลม ทำไมไม่เปิดเปิดปิดปิด คนเราติดเตียงเป็นแผลกดทับ ถ้าไม่เปิดพัดลมระบายอากาศมันก็เป็นแผลขอให้สักวันหนึ่งมึงเจอกับตัวเอง ถามผมต่อมันถามผมต่อ มีกระติกน้ำร้อนไหมผมบอกว่าน่าจะมี แล้วมีทีวีไหม ผมก็บอกว่าผมดูที่บ้านคุณยายก็เหมือนจะมีแม้ว่าจะเป็นบ้านไม้เล็กๆริมคลอง เขาก็บอกผมว่า แล้วทำไมต้องมีทีวี แล้วทำไมต้องมีกระติกน้ำร้อน ผมถามว่า มีกระติกน้ำร้อนมีทีวีเขาไปเอาเงินพ่อมึงมาซื้อเหรอ คำว่าคนจนที่บ้านมันไม่ต้องมีอะไรเลยหรือไง มึงเห็นคนจนมีทีวีสักเครื่องมึงคันหรือไง คุณดูที่บุรีรัมย์ดูที่บุรีรัมย์ ไปดูข่าว มีพ่อลูกสองคนต้องเสียชีวิต เพราะความยากจน บ้านไม่มีไฟใช้ ต้องฆ่าตัวตาย ล่าสุด นโยบายรัฐบาลบอกว่าอะไร จะลดค่าไฟ ผมเห็นด้วย แต่ดูวิธีการมันนะ มันบอกว่าอาจจะต้องเอาเงิน 15,000 ล้านที่เป็นเงินภาษีของเรามาอุดหนุน ที่โถเอ้ยสุดท้ายก็เอาเงินพวกเราไปอุดปากนายทุน พวกมันได้แต่ผลประโยชน์ส่วนประชาชนได้แค่ผลพลอยได้ นายทุนได้เนื้อชิ้นดีส่วนประชาชนได้แค่เศษเหนือข้างเคียง ไอ้ทุเรศ ถ้าจะลดค่าไฟ มึงไปแก้สัญญาที่ไม่เป็นธรรมโน่น มึงไปแก้สัญญาที่ให้นายทุนเป็นเสือนอนกินเอาค่าไฟไปฟรีๆแล้วมารีดไถประชาชนทั่วประเทศโน่น ไม่ใช่ควักกระเป๋าขวาของประชาชนแล้วเอามาจ่ายให้นายทุนพอประชาชนไม่ยอมให้ควักเงินภาษีมึงก็ปล่อยให้นายทุนรีดไถประชาชนไม่ว่ายากดีมีจนก็ต้องจ่ายให้กับมัน เรื่องไฟฟ้าผมอินมากๆเพราะเหมือนกับประชาชนทุกคนถูกโดนรีดไถอยู่ทุกวันหม้อไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านถ้าคุณติดหนี้นอกระบบเจ๊บางคนยังใจดีนะ เดือนหน้าค่อยจ่ายได้ไหม เจ๊อาจจะยอม เฮียอาจจะได้ แต่การไฟฟ้าแค่15 วันมันก็ตัดไฟเราแล้ว สมการใหม่นับจากนี้ไม่มีแล้วฝ่ายประชาธิปไตย ไม่มีแล้วฝ่ายเผด็จการ แบ่งใหม่เรียบร้อยมีแต่ฝ่ายนายทุนศักดินากับฝ่ายที่ยืนเคียงข้างประชาชนและต่อสู้กับความเหลื่อมล้ำเพื่อให้ประชาชนคนไทยรู้สึกว่าแผ่นดินนี้เป็นบ้านของพวกเราไม่ใช่บ้านของมึงคนเดียว